กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครปฐมเป็นหน่วยงานด้านความมั่นคงขึ้นตรงกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคหนึ่งจัดอยู่ในกลุ่มภาคกลางตอนกลางปริมณฑล จังหวัดนครปฐมมีพื้นที่ 1.35 ล้านไร่มีที่ตั้งอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครไปทางทิศตะวันตก 56 กิโลเมตร บริเวณลุ่มแม่น้ำท่าจีนมีคลองธรรมชาติและคลองที่ขุดขึ้นเป็นจำนวนมากมีประชากรประมาณ 890,000 เศษอาชีพส่วนใหญ่ด้านเกษตรกรรมและมีโรงงานอุตสาหกรรมตั้งแต่ขนาดเล็กถึงขนาดใหญ่เป็นจำนวนถึง 3,493 โรงงาน แบ่งเขตการปกครองเป็น 7 อำเภอ 106 ตำบล 930 หมู่บ้าน ปัจจุบันมีนายชนะเอี่ยมแสงเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม การจัดของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครปฐมประกอบด้วย2ส่วนปฏิบัติงานคือส่วนบริหารงานกับส่วนอำนวยการและประสานการปฏิบัติบรรจุข้าราชการครบ 47 อัตราเป็นพลเรือน 28 อัตราตำรวจ 5 อัตราและทหาร 14 อัตราเน้นบรรจุกำลังพลของส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกับงานด้านความมั่นคงเป็นหลัก สถานการณ์ภัยคุกคามด้านความมั่นคง แยกตามกลุ่มงานของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 1-4 ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรดังนี้ ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 1 เป็นกลุ่มงานเสริมสร้างความมั่นคงของรัฐมีงานหลักๆได้แก่ งานเสริมสร้างความมั่นคงสถาบันหลัก จังหวัดนครปฐมไม่ปรากฏกลุ่มคนหรือบุคคลที่มีการต่อต้านหรือหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ประชาชนในพื้นที่ยังคงยึดมั่นและศรัทธาด้วยการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ในทุกโอกาสโดยเฉพาะกิจกรรมเราทำความดีด้วยหัวใจซึ่งจะมีกลุ่มจิตอาสาในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากทุกครั้ง ซึ่งในส่วนของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครปฐมได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งจึงกำหนดหัวข้อความสำคัญของสถาบันในการบรรยายหรือการชี้แจงให้กับประชาชนเมื่อมีการอบรมตามโครงการต่างๆทุกโครงการ งานอำนวยความยุติธรรมปรองดองสมานฉันท์และบูรณาการมวลชนเพื่อความมั่นคงภายใน ที่ผ่านมาได้ดำเนินงานโครงการแล้ว7โครงการดังนี้ โครงการเยาวชนรักชาติ2รุ่นเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2561 ณ ศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารกรมการสัตว์ทหารบก โครงการเยาวชนร่วมปกป้องผืนป่าและทรัพยากรธรรมชาติ1รุ่นเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2561 ณ โรงเรียนเมืองเก่าอำเภอกำแพงแสน โครงการสารไทยใจหนึ่งเดียวสร้างความสามัคคีปรองดองหรือสารเสวนาจำนวน 9 ครั้งเมื่อห้วงเดือนมกราคม 2562 ซึ่งได้รับความร่วมมือจากผู้เข้าร่วมโครงการส่วนราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เป็นอย่างดี โครงการบวรร่วมใจสร้างชุมชนคุณธรรม 4 ครั้งดำเนินการแล้ว 1 ครั้งเมื่อวันที่ 18 ถึง 19 กุมภาพันธ์ 2562 ณ วัดทุ่งศรีหลง อำเภอดอนตูม โครงการเสริมสร้างกลุ่มมวลชนจิตอาสา สามัคคีปรองดอง ดำเนินการเมื่อ 21 กุมภาพันธ์ 2562 ณ วัดไร่ขิง พระอารามหลวง อำเภอสามพราน กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์เนื่องในวันสถาปนาไทยอาสาป้องกันชาติ ประจำปี 2562 เมื่อ 4 มีนาคม 2562 ณ ค่ายลูกเสือเมืองเก่ากำแพงแสน โครงการสร้างการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนที่ก่อให้เกิดความรักความสามัคคี ได้ส่งมอบเตาชีวมวลให้กับชุมชนแล้วจำนวน 3 แห่งได้แก่ ศูนย์การเรียนรู้ประจำตำบลบ้านยาง อำเภอเมือง ศูนย์การเรียนรู้ประจำตำบลบางเลน อำเภอบางเลน และโรงเรียนวัดลำเหย ตำบลลำเหย อำเภอดอนตูม โดยมอบหมายให้หัวหน้ากลุ่มงานกิจการมวลชน ลงพื้นที่ติดตามโครงการอย่างต่อเนื่อง ส่วนงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนั้น ในจังหวัดนครปฐมไม่ได้ประสบปัญหาสาธารณภัยมากนัก จะมีเพียงน้ำท่วมและล้นตลิ่งบางห้วงเวลา อันเกิดจากน้ำทะเลหนุน ซึ่งส่วนราชการต่างๆ ได้บูรณาการในการติดตาม เฝ้าระวัง และเข้าช่วยเหลือแก้ไขปัญหาเมื่อเกิดเหตุทุกครั้ง สำหรับสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เมื่อห้วงเดือนมกราคม 2562 กรมควบคุมมลพิษวัดค่าฝุ่นละอองในพื้นที่อำเภอเมืองนครปฐมได้ 75 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ดังนั้นทุกภาคส่วนจึงได้ร่วมกันแก้ไขปัญหาจนสถานการณ์ดีขึ้น ปัจจุบันมีค่าประมาณ 20 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อยู่ในเกณฑ์คุณภาพอากาศดีมาก ซึ่งการปฏิบัตินั้นกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครปฐมได้จัดชุดร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำรวจและตรวจสอบโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่ เพื่อแก้ไขปัญหาการปล่อยมลพิษทางอากาศ รวมถึงระบบบำบัดน้ำเสียของโรงงาน ผลการปฏิบัติยังไม่พบสถานประกอบการที่มีการกระทำผิดแต่อย่างใด ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 2 เป็นกลุ่มงานเสริมสร้างความมั่นคงทางสังคม อันได้แก่ การป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด จังหวัดนครปฐมยังคงมีปัญหายาเสพติดในระดับเบาบาง และถึงปานกลางในบางอำเภอ แต่เนื่องจากเป็นจังหวัดในเขตปริมณฑลและมีเส้นทางผ่านเชื่อมโยงไปยังภาคตะวันตกและภาคใต้ จึงอาจเป็นแหล่งที่พักยาเสพติด เพื่อรอคอยการส่งมอบให้กลุ่มผู้ค้าระดับต่างๆ บ้างในบางห้วงเวลา ซึ่งส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการแก้ไขปัญหา โดยการบูรณาการในทุกภาคส่วน ทั้งด้านการป้องกัน ปราบปราม และแก้ไข มุ่งเน้นงานด้านการข่าวเป็นหลัก มีการร่วมออกตรวจสถานบันเทิง พื้นที่เป้าหมาย รวมทั้งมีการสร้างเครือข่ายด้านการข่าว เพื่อแจ้งเบาะแสและข่าวสาร การดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามนโยบายคณะรักษาความสงบแห่งชาติและรัฐบาล ระยะเร่งด่วน 3 เดือน ผลการปฏิบัติในพื้นที่จังหวัดนครปฐมมีการจับกุมผู้ต้องหาได้ 1,199 คน ยาบ้า 144,755 เม็ด เมื่อเทียบกับห้วงเวลาเดียวกันในปีงบประมาณ 2561 มีจำนวนผู้ต้องหาและของกลางเพิ่มขึ้น งานป้องกันและแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวและการค้ามนุษย์ จังหวัดนครปฐมมียอดแรงงานต่างด้าว3สัญชาติประมาณ 112,000 กว่าคนเป็นสัญชาติเมียนมามากที่สุดถึง 87,052 คน ซึ่งจังหวัดนครปฐมได้ให้ความสำคัญในการบูรณาการแก้ไขปัญหาโดยแต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการและชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์และกวดขันแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายโดยแต่งตั้งหัวหน้าชุดปฏิบัติการ3ชุดได้แก่ ชุดที่1มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมฝ่ายความมั่นคง ชุดที่2รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครปฐมฝ่ายทหาร และชุดที่3ปลัดจังหวัดนครปฐมเป็นหัวหน้า แบ่งพื้นที่รับผิดชอบในแต่ละอำเภอซึ่งได้ลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ในส่วนของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครปฐมได้จัดชุดปฏิบัติการสำรวจจำนวนประชากรแรงงานต่างด้าวและผู้ติดตามรวมทั้งชุดปฏิบัติการติดตามสกัดกั้นปราบปรามจับกุมตรวจสอบนายจ้างและสถานประกอบการตามที่ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่2มอบหมายซึ่งมีผลการจับกุมทั้งปีได้ประมาณ300คนซึ่งถือว่าเป็นภัยคุกคามระดับเบาบางถึงปานกลาง ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่3เป็นกลุ่มงานเสริมสร้างความมั่นคงพิเศษในพื้นที่จังหวัดนครปฐมยังไม่มีสถานการณ์ด้านการก่อการร้ายและอาชญากรรมข้ามชาติแต่ได้กำหนดพื้นที่ที่มีความเสี่ยงและล่อแหลมโดยจัดชุดเครือข่ายเฝ้าระวังทุกพื้นที่และออกตรวจของหน่วยงานร่วมกันโดยเฉพาะให้ส่วนราชการและส่วนท้องถิ่นได้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิด CCTV ในจุดที่สำคัญต่างๆและให้สามารถใช้งานได้ตลอดเวลา ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 4เป็นกลุ่มงานเสริมสร้างความมั่นคงทางทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมพลังงานและอาหาร ปัญหาส่วนใหญ่เป็นปัญหาด้านการควบคุมมลพิษทางน้ำและทางอากาศโดยเฉพาะพื้นที่ชุมชนเมืองพื้นที่การเกษตรฟาร์มสุกรและโรงงานอุตสาหกรรม จังหวัดนครปฐมได้บูรณาการร่วมกันของส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตลอดจนประชาชนในรูปแบบประชารัฐในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่สำคัญได้แก่ ปัญหาขยะมูลฝอยปริมาณขยะที่เกิดขึ้นจำนวน 1,263 ตันต่อวัน ปริมาณขยะตกค้าง 53,607 ตัน มีสถานที่จัดการขยะของรัฐ 23 แห่ง เอกชน 2 แห่ง นอกจากนั้นจังหวัดนครปฐมยังได้เปิดศูนย์การเรียนรู้การจัดการขยะมูลฝอยแบบครบวงจรจำนวน 2 แห่งที่องค์การบริหารส่วนตำบลยายชาอำเภอสามพรานและองค์การบริหารส่วนตำบลมหาสวัสดิ์อำเภอพุทธมณฑลโดยมุ่งเน้นเป็นตัวอย่างในการใช้ประโยชน์จากขยะอินทรีย์ขยะรีไซเคิลและการสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์จากขยะทั่วไปที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ การแก้ไขปัญหาผักตบชวาในแม่น้ำท่าจีนได้จัดกิจกรรมในรูปแบบประชารัฐโดยโครงการประชารัฐร่วมใจคลองสวยน้ำใสไร้ผักตบชวา ได้จัดตั้งคณะทำงานแก้ไขปัญหาผักตบชวาและชมรมคนริมน้ำจังหวัดนครปฐมครบทั้ง7อำเภอจำนวน205ชมรม ส่งผลให้ปัญหาผักตบชวาลดลงเป็นอย่างมาก ปัญหาการใช้น้ำเค็มในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำส่งผลให้ชาวบ้านที่ทำการเกษตรได้รับผลกระทบจากการนำน้ำเค็มมาเลี้ยงกุ้งในพื้นที่จังหวัดนครปฐม ได้แต่งตั้งคณะทำงานเพื่อร่วมกันแก้ไขและศึกษาความเป็นไปได้อย่างรอบคอบก่อนที่จะมีการออกคำสั่งระงับการใช้น้ำเค็มในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในพื้นที่นอกจากนี้ได้จัดกำลังพลเข้าร่วมกับหน่วยงานต่างๆในการแก้ไขปัญหาการปล่อยน้ำเสียในพื้นที่ต่างๆทั่วทั้งจังหวัดอีกด้วย การดำเนินงานด้านมวลชน สถานภาพมวลชนของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครปฐมที่ได้ฝึกอบรมและจัดตั้งแล้วตั้งแต่ปี 2554 จนถึงปัจจุบันมียอด 3,287 คน ซึ่งในปี 2562 มีการฝึกหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองจำนวน 3 หมู่บ้านดำเนินการแล้ว 1 หมู่บ้าน ทั้งนี้ได้ยึดถือแนวทางในการดำเนินการงานด้านมวลชนคือการรักษามวลชนที่จัดตั้งแล้วให้คงอยู่ การจัดสร้างมวลชนขึ้นมาใหม่ การนำมวลชนไปใช้งานได้จริงซึ่งผลการปฏิบัติเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ สถานภาพสถานีวิทยุชุมชนและสื่อสิ่งพิมพ์ในจังหวัดนครปฐมมีสถานีวิทยุชุมชน 54 สถานี 52 สื่อสิ่งพิมพ์เคเบิลทีวี 1 แห่งที่ผ่านมายังไม่ปรากฏสถานีวิทยุหรือสื่อสิ่งพิมพ์กระทำผิดกฎหมายและที่สำคัญทุกส่วนยังให้ความร่วมมือด้วยดีเมื่อได้รับการร้องขอ การดำเนินการของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนครปฐมได้จัดกำลังพลเข้าร่วมประชุมและการลงพื้นที่ตรวจสอบและจัดระเบียบสังคมในทุกอำเภอเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ตั้งแต่ปี 2557 จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2562 มีการรับเรื่องจากประชาชนรวม 5,809 เรื่องดำเนินการแล้วเสร็จ 5,806 เรื่องคิดเป็นร้อยละ 99.95 เป็นผลให้ประชาชนมีความพึงพอใจได้รับความสุขเพิ่มมากขึ้น การดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลและคณะรักษาความสงบแห่งชาติ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครปฐมได้ดำเนินการโดยใช้กำลังของหน่วยส่วนประสานงานและกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยประจำจังหวัดนครปฐมเป็นหลัก ในการปฏิบัติงาน3ด้านคือด้านการข่าว มีการลงพื้นที่ในทุกอำเภอติดตามประสานงานกับเครือข่ายด้านการข่าวและเฝ้าระวังสถานที่สำคัญสำคัญเพื่อความปลอดภัยของประชาชน ด้านกิจการพลเรือนร่วมบูรณาการกับส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์และช่วยเหลือประชาชนรวมทั้งจัดโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ปัญหาหนี้นอกระบบได้ลงพื้นที่ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไกลเกลี่ยประนอมหนี้ตามที่ได้รับเรื่องร้องเรียนซึ่งที่ผ่านมาสามารถแก้ไขให้ตกลงกันได้ด้วยดีแล้วมีการทำบันทึกข้อตกลงด้วยความพึงพอใจของทุกฝ่าย สำหรับพิธีมอบคืนโฉนดที่ดินคืนความสุขให้กับประชาชนลดความเหลื่อมล้ำของสังคมดำเนินการแล้วจำนวน 8 ครั้งมีผู้รับคืนจำนวน 101 รายเป็นโฉนดที่ดิน 92 ฉบับเนื้อที่ 158 ไร่ 25 งาน 739 ตารางวา รถยนต์ 6 คันและรถจักรยานยนต์ 3 คันรวมมูลค่า 121,164,700 บาท การปฏิบัติงานที่ผ่านมาแม้ว่าจะได้รับภารกิจจำนวนมากซึ่งบางครั้งอาจประสบอุปสรรคและปัญหามากมายหลายประการ แต่อย่างไรก็ตามกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครปฐมและส่วนราชการทุกส่วนในจังหวัดนครปฐมขอให้คำมั่นต่อทุกท่านว่าเราจะมุ่งมั่นปฏิบัติภาระหน้าที่ตามที่ได้รับมอบอย่างเต็มขีดความสามารถด้วยความสามัคคีและจริงใจต่อกันเพื่อตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินส่งเสริมความสุขให้ประชาชนสร้างสรรค์สังคมและประเทศชาติให้มั่นคงและวัฒนาสถาพรสืบไป